ก็เห็น
นี่วิธีน้องเพิ่นร่อนทองเป็นเด้อพี่น้องเด้อ ข่อยบ่เป็น
ว่าที่เท่ากันเลย
<laughs> แต่กะตรงที่เพิ่นให้ไปร่อนก็คืออยู่เทิงพุ่นล่ะค่ะ อีกมุมหนึ่ง อีกจุดหนึ่ง อันนี้มาหม่องที่ว่าทองเบิดแล้ว <laughs> นี่ค่ะ น้องเปรี้ยวปี๊ดนะคะ
โฆษณาขาย
น้องส้มเน่า
เป็นน้องสาวของน้องเปิ้ลค่ะ
เป็นเรื่องไงน้องกันจังมาเนาะ
แปลกเด้อพี่น้อง ไอ้ไทบ้านเพิ่น ซื่อนี่ซื่อเดียวแล้วก็นามสกุล นามสกุลคนละอย่างแหม <laughs> ข้อยก็เพิ่งฮู้ นามสกุลเพิ่นบ่คือกันแหม นี่ค่ะ วิธีร่อนทองว่าซั่น
อันนั่งในตั้งนี่นะ ไปไว้สักน้ำมันพูดตามแน่นั่งแล้ว
เฮาต้องมาร่อนในน้ำลึกๆ ว่าซั่น
เอาไอ้ใส่แล้ว
มาเบิ่งกัน ถ้าคนเพิ่นได้อีหลีได้เป็นกิโลเด้อพี่น้อง อย่างบ่ได้ ไปหลายคนเพิ่นนั่นอีนำกันได้มื้อละหมื่นพุ้นเด้อ <laughs> อันนี้คือเป็นวิธีร่อนเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าทองเฮาก็บ่ได้ดอก เพราะว่ามันเฮาบ่ได้มาร่อนตรงที่จุดมันมีทองเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นก็มีทหารมีหยังพร้อมนี่ได้แต่ขี้มัน แม่นบ่ นี่ อันนี้คือเฮาบ่ได้ คันอยากได้ก็ไปซื้ออยู่ร้านทองเด้อพี่น้องเด้อ โอเคบ่ จัดไปค่ะ